พี่น้องครับ เมื่อเกิดอย่างนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญ ไม่เอาประชาชนมาอยู่ในสมการ แทนที่มึงจะตั้งว่ายังไงต้องแก้ปัญหาประชาชนภายในเดือนนั้นภายในเดือนนี้ แก้ปัญหาอธิปไตยของชาติ อย่างเงี้ยมันฟังขึ้นใช่ไหม แต่ถามว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยกร่างฉบับใหม่ประชาชนได้อะไร ใครได้อะไร ประชาชนไม่ได้ใช่ไหม มันมีแต่ได้อำนาจของนักการเมืองใช่ไหม และผมบอกพี่น้องนะครับว่า มีสื่อสำนักหนึ่งโทรมาไล่ผมฟัง ไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่มันมาฉายให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็น มันมีการคุยต่อรองกับพรรคภูมิใจไทยด้วยว่าจะต้องนิรโทษกรรมมาตรา 112 ด้วยพี่น้อง ยอมไหม สมมุติว่าอนุทินเป็นนายกคุณจำไว้เลยนะ ถ้าพรรคประชาชน มันเรียกร้องให้คุณนิรโทษมาตรา 112 คุณจำไว้นะ ว่าคุณจะทำแบบไหน ถ้าทำไม่ถูกใจประชาชนมึงเจอกันแน่นอนครับ